สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ verb to be นะคะ verb to be คืออะไร การใช้ใช้ยังไงนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมส่งต่อนะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้พร้อมๆกันกับพวกเรานะคะ วันนี้นะคะ be นะคะหรือคำกริยาที่มีชื่อเรียกว่า be นั่นเองเนาะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 7 คำด้วยกันนะมีทั้งหมด 7 คำด้วยกัน ทั้ง 7 คำนี้นะคะมีความหมายเหมือนกันเลยนะคะก็คือแปลมีความหมายว่าเป็นอยู่แล้วก็คือนะคะและการเลือกใช้ขึ้นอยู่กับประธานของประโยค ขึ้นอยู่กับบริบทมั่งนะคะขึ้นอยู่กับ รูปแบบด้วยนะคะทีนี้เรามาดูว่านะทั้ง 7 ตัวนี้มีอะไรบ้างเนาะนะคะ เริ่มตั้งแต่ be นะคะ be นี่แหละนะคะ be มี is am แล้วก็ are
Was were.
ท้ายค่ะก็คือ been นะคะทั้ง 7 ตัวนี้มีความหมายเหมือนกันนะเป็นอยู่คือแต่ลักษณะการใช้ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้มาดูลักษณะของคำแปลนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะแปลความหมายว่าอยู่ เมื่อไหร่ที่เราจะแปลความหมายว่าเป็นหรือคือนะคะ เรามาลุยกันเลยค่ะ ถ้า verb be นะคะและตามด้วยสถานที่เราจะแปลความหมายว่าอยู่ นะคะ ถ้า be นะคะถ้า verb to be ตามด้วยสถานที่เราจะแปลความหมายว่าอยู่ นะ ถ้า verb be ตามด้วยคำนามทั่วไป เราจะแปลความหมายว่าเป็นก็ได้ คือก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้า verb to be ตามด้วยคำคุณศัพท์ เราจะไม่ อันนี้เราจะไม่แปลความหมายของ verb to be ออกมานะคะ อันนี้คือหลักการเลือกความหมายนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริบทเนาะทีนี้นะคะ เรามาดูซิแต่ละคำเนี่ยใช้กันอะไรยังไงนะคะ คำว่า be นะคะคำว่า be ซึ่งก็เป็นคำรากศัพท์นะคะคำรากศัพท์คืออะไรก็คือคำศัพท์ดั้งเดิมที่ยังไม่มีการเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะทีนี้วิธีการใช้ be นะคะ ก็คือ be เนี่ยจะใช้ตามหลัง to แล้วก็ คำกริยาช่วยทั่วไปตัวอื่นๆเนาะนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ อย่างเช่น I want to be here with you. I want to be here with you นะคะฉันอยากจะอยู่ที่นี่กับคุณนั่นเองนะฉันอยากจะอยู่ที่นี่กับคุณ verb to be นะคะตามด้วย สถานที่ก็คือเมื่อกี้คำว่าอะไรคะคำว่า here H E R E นะคะ here แปลว่าที่นี่นั่นหมายถึงตรงเนี้ยสถานที่นี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะนะก็จะ แปลความหมายว่าอยู่เนาะแปลความหมายว่าอยู่ ต่อไปค่ะ อีกตัวอย่างก็คืออย่างเช่น she will be free tomorrow. She will be free tomorrow. หล่อนจะว่างพรุ่งนี้นะคะ หล่อนจะว่างพรุ่งนี้เนาะหล่อนจะว่างพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือ verb to be ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ verb to be ตามด้วยคำคุณศัพท์ จะไม่แปลความหมายของ verb to be ออกมานะคะ หรือ I want to be a teacher. I want to be a teacher นะฉันอยากจะเป็นคุณครูเหลือเกินนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ be นะคะ verb be ที่ใช้ตามหลัง to แล้วก็คำกริยาช่วยตัวอื่นๆ นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เรามาพูดถึง is am are กันนะ is am are นะนักเรียนจะคุ้นมากเลยนะคะ is am are เนี่ย เพราะเราใช้บ่อยใช่ไหมคะเพราะ is am are เป็นคำกริยาที่เป็นช่องที่หนึ่งนะคะคำกริยาช่องที่หนึ่งของ verb to be นั่นเองทำให้เราได้ใช้กันบ่อยๆเลยนะคะได้ใช้กันบ่อยๆเลย ทีนี้การเลือกใช้ใช้ยังไง เพราะมันมี 3 ตัวเลยนะคะกริยาช่องที่ 1 ของ verb to be เนี่ยการเลือกใช้ใช้ยังไง การเลือกใช้คำกริยานะคะขึ้นอยู่กับประธานของประโยคนะการเลือกใช้คำกริยาขึ้นอยู่กับประธานของประโยคนะคะเพราะฉะนั้นประธานยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ am นะคะ am am นะคะออกเสียงบ้างก็เรียกออกเสียงว่า am บ้างก็ออกเสียงว่า am นะคะเราจะใช้กับ I ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ I ใช้กับ am และ am ก็ใช้กับ I ตัวเดียวเท่านั้นนะคะตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเจอ am เมื่อไหร่ให้นึกถึง I ทันทีนะนะคะam ต่อไป is นะคะ is ออกเสียงว่า is นะคะ is ใช้กับประธานที่อยู่ในรูปของเอกพจน์นะคะหรือ singular เอกพจน์ก็คือมีเพียงแค่หนึ่งนั่นเองนะคะถ้าประธานมีเพียงแค่หนึ่งเราจะใช้กับ is เนาะตัวอย่างเช่น She is a woman. She is a woman. หล่อนเป็นผู้หญิง หรือ It is a cat. It is a cat. มันเป็นแมวตัวหนึ่งนะคะหรือนะคะหรือhe is tall. He is tall. เขาสูง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้คือ verb to be และตามด้วยคำคุณศัพท์ จะไม่แปลความหมายของ verb to be ออกมาเนาะนะคะโอเคค่ะ อันนี้คือ verb to be ที่อยู่ในช่องที่ 1 ก็คือ is am are นะ เพราะฉะนั้น ช่องนี้นะเรามักจะใช้กับโครงสร้างของ present simple tense แล้วก็ present continuous tense นะ present simple กับ present con นะคะใช้ยังไงเราไปดูที่คลิปคุณครูได้ลงไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ tense นะคะอ่ะต่อไปค่ะ was กับ were was กับ were เป็นคำกริยาช่องที่ 2 ของ verb to be นะคะเอ๊ะทำไมเหลือแค่ 2 ตัวเนี่ย เมื่อกี้พูดไป 3 ตัวใช่ไหมช่องที่ 1 ก็คือ is am are แต่ช่องที่ 2 เหลือแค่ 2 ตัวค่ะ ก็คือ was กับ were นะ ตัวไหนหายไปนะ was นะคะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ประธานที่อยู่ในรูปของเอกพจน์นะคะเอกพจน์ก็คือมีเพียงแค่หนึ่งเนาะเมื่อกี้ที่พูดไปนะ รวมไปถึง I ด้วยก็คือในช่องที่หนึ่งที่เราพูดถึง is am are นะคะ I ใช้กับ am ใช่ไหมคะ am เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ 3 ของ verb to be ในช่องที่ 1 ใช่ไหมแต่พอมาใช้ verb to be ในช่องที่ 2 เหลือแค่ 2 ตัวก็คือ was กับ were เพราะฉะนั้น I ใช้กับ was ซึ่ง was ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ซึ่งได้แก่อะไรบ้าง he she it นะ he she it เนาะนะคะ he she it ตัวอย่างเช่น He was a doctor. He was a doctor. เขาเป็นคุณหมอ เคยเป็นอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะคะ He was a doctor. เขาเป็นคุณหมอ You were a beautiful woman.
ตัวอย่างอีกประโยคนะคะ You were a beautiful woman. You were a beautiful woman นะคะประโยคนี้เราก็แปลความหมายว่าเป็นนะคะ verb to be ในตัวอย่างนี้เราก็แปลความหมายว่าเป็นเนาะเพราะอะไรถึงแม้ว่า verb to be จะตามด้วยคำคุณศัพท์ ซึ่งก็คือคำว่า beautiful นะคะแต่ประโยคนี้ที่เราแปลความหมายว่าเป็นนะความหมายของ verb to be ออกมา เพราะว่าคำว่า beautiful นะคะตัวนี้มันมาขยายคำนามก็คือคำว่า woman อีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องแปลความหมายของ verb to be ออกมาด้วยนะคะคุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะคุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะโอเคนะคะ
ต่อไปค่ะตัวสุดท้ายแล้วนะคะก็คือคำว่า been นะคะ b e e n been เนาะเรามักจะนำคำนี้นะคะก็คือคำว่า been เนี่ยไปใช้อยู่ในโครงสร้างของ perfect tense นะ perfect tense พอพูดถึง perfect tense คืออะไร ให้เรานึกถึงอะไรคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตเนาะและยังดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตแต่ยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของ perfect tense ก็ให้เรานึกถึง verb to have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้น been นะคะ b e e n เป็น verb to be ในช่องที่ 3 นะคะ แน่นอนจะต้อง มาช่วยโครงสร้างของ perfect tense นะคะในประโยคใดประโยคหนึ่งที่เราอยากจะสื่อในเรื่องของความหมายที่แปลว่าเป็นอยู่คือเนาะนะคะอย่างเช่นนะคะประโยคนี้ค่ะ I have been บ้านหนองบัวนาค school for 5 years. I have been บ้านหนองบัวนาค school for 5 years. ฉันมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวนาคเนี่ยเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนะคะมาจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวนาคอยู่นะคะอันนี้คือตัวอย่างของการใช้ been นะคะ และหวังว่านะคะเด็กๆจะเข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ verb to be นี้เยอะๆเลยนะคะนักเรียนอย่าลืมว่าการเลือกใช้คำกริยานะคะขึ้นอยู่กับประธานของประโยคนั่นเองเนาะการเลือกใช้คำกริยาขึ้นอยู่กับประธานของประโยค เมื่อกี้นะคะที่พูดไปก็คือ ทั้งหมดของ verb to be ทั้ง 7 ตัวนะคะแล้วก็เป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่าเนาะโครงสร้างประโยคบอกเล่า ทีนี้ถ้าเป็นโครงสร้างประโยคที่เป็นปฏิเสธทำยังไงนะคะง่ายนิดเดียวค่ะนักเรียน จากประโยคบอกเล่านะคะเราจะทำเป็นปฏิเสธเราแค่เติม not นะคะ not not ไว้ด้านหลังของ verb to be แค่นั้นเองค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ I am ตัวอย่างแรกจะเป็นตัวอย่างที่เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ I am a teacher. I am a teacher. ถ้าเราอยากจะบอกเป็นปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธบอกว่าฉันไม่ใช่คุณครูนะ แค่เติม not ด้านหลัง verb to be ใช่ไหมคะ ก็พูดได้ว่าไง I am not a teacher. I am not a teacher นะคะอันนี้คือลักษณะของโครงสร้างที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ เติม not ด้านหลัง verb to be นะ ต่อไปถ้าทำเป็นประโยคคำถามบ้างล่ะนะ ถ้าเราอยากจะทำเป็นประโยคคำถามบ้างนะคะ เราจะทำยังไงเนาะ ก็ง่ายอีกนิดเดียวนั่นแหละค่ะ นักเรียนนะ เราจะเริ่มจาก ประโยคบอกเล่านะ เราจะตั้งต้นด้วยประโยคบอกเล่านะคะ ถามว่าฉันเป็นคุณครูบอกว่าฉันเป็นคุณครูนะคะ I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นคุณครู อันนี้คือประโยคบอกเล่า แต่ถ้าเราจะทำเป็นสร้างเป็นประโยคคำถามนะ เราก็แค่สลับ verb to be มาไว้หน้าประธานแค่นั้นเองค่ะ ก็กลายเป็นอะไรคะ Am I a teacher? Am I a teacher? ฉันเป็นคุณครูใช่ไหมนะคะ ประโยคคำถามที่ถามไปเมื่อกี้เราจะเรียกว่า yes no question นะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นะเวลาตอบเราตอบแบบสั้นๆ ง่ายๆก็ได้นะคะง่ายๆ ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วย verb to be เราก็ตอบลงท้ายด้วย verb to be แค่นั้นเองค่ะ ถ้าใช่ก็ตอบ yes you are yes you are นะคะใช่เธอคุณเป็นคุณครู แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบ no you are not หรือ no you aren't นะคะไม่คุณไม่ได้เป็นคุณครูแค่นั้นเองนะคะเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะการ ทำจากประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคปฏิเสธ แล้วก็เป็นประโยคคำถามของ verb to be นะคะวันนี้หวังว่านะคะเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ ใครที่ยังเข้าใจนิดหน่อยก็ให้กลับไปดูซ้ำๆได้นะคะจนเราจะเข้าใจหรือก็ยังไม่เข้าใจสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะถามคุณครูได้คุณครูจะเข้ามาตอบพวกเรานะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ กับช่องนี้ค่ะ มีซุแนวนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย